Chicken Chow Mein นะครับนี่
อร่อย
กลิ่นนี้แบบมันเป็นเอกลักษณ์มาก
อร่อยแล้วคือแบบ พร้อมกิน มีช้อนมีตะเกียบมาให้แบบว่าครบครันเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยว ขอเปิ้ลกับคุณนิวนะคะ
อืม
ไปทานอาหารกลางวันกันก่อนหิวมาก
นี่
ถ้าใครอยากจะสั่งอาหารจีนนะคะ Delivery นะคะก็สามารถสั่งได้เลยนะคะที่ WokStar Express นะคะ ตามนี้เลย @wokstarexpress โทร 0955374418 นะคะอยู่ตรงสีเร็วบริการส่ง ถึงที่อาหารร้อนๆอาหารจีนที่คุณภาพดีแล้วอร่อยแบบนี้นะคะสั่งได้เลยค่ะ
นะ กลางวันเนี่ยใครแบบอยากหาอาหารทานในออฟฟิศนะนี่เลยครับหรือว่าตอนเย็น นั่งดูหนังอยู่บ้าน สั่ง Chinese takeaway perfect
รสชาติดีเหมือนแบบนั่งทานที่ภัตตาคารเลย
นะ มา กินต่อ
แบบเฮ้ย ทานต่อกันแล้ว อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ ไก่นี่อร่อยไหม ย่าจะชอบปะ ชอบนะ ไก่นี้ไปให้พี่ย่า